ขยี้บ้า เดี๋ยวนี้เขาใช้เครื่องซักผ้า ปั่น
กำลังจะพูดค่ะ
นะ
<laughs>
เอาเรานำเสนอข่าวการเมืองแบบที่ ให้มันถึงลูกถึงคนสักนิดหนึ่ง เอาไม่ต้องวิเคราะห์กันเยอะ ผมรู้สึกได้เลยนะว่าคือปรากฏการณ์นี้นะ ในมุมหนึ่งเอาแต่งหน้าก่อน เอามาเติมแป้ง
ต่อไปก็ทาปากด้วย
หน้ามันๆตั้งแต่ 6 โมงตี 5กว่า มีคนวิเคราะห์นะ คือปรากฏการณ์นี้ ถ้าดูแนวโน้มในขณะนี้ ผมเช็คจากแหล่งข่าวผมบอก คุณสรยุทธ์น้องเชื่อเถอะ
ค่ะ
ประชาธิปัตย์ร่วม 100% ผมก็ถามแล้วคุณชวนคุณบัญญัติคุณจุรินทร์นะ ทางฝั่งนี้บอกไม่ได้ฟังคุณชวนเมื่อวานเหรอ
คุณชวนบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการไปร่วมแต่ก็ไม่ขัดมติพรรคค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับมติใช่ไหม
ใช่ ถ้าฟังอย่างนี้ก็คือ
แล้วเสียงส่วนใหญ่ประชาธิปัตย์นี่เป็นใครตอนนี้ เขาจะต้องประชุมร่วมกันระหว่างกรรมการบริหารกับสส
ค่ะ
สส่วนใหญ่อยู่ที่ไหน
อยู่ฝั่งคุณเฉลิมชัย
แล้วกรรมการบริหารพรรคก็เพิ่งตั้งขึ้นมาก็ฝั่งนั้นหมด
ค่ะ
มติถ้าเกิดขอมติเมื่อไหร่เนี่ยเป็นอัน 100% เลย ร่วมแน่ ขึ้นอยู่ว่าตอนนี้ทาบทามหรือยัง เพราะของประชาธิปัตย์ยังไงเขาต้องรักษากฎเกณฑ์กติกาแบบพรรคการเมืองเก่าแก่คือต้องมาเข้าที่ประชุมพรรค
ค่ะ
ผ่านที่ประชุมของกรรมการบริหารและเข้าไปกรรมการบริหารร่วมสส มันเป็นกติกาแบบนี้ เอาท่านผู้ชม ฟังเสียงคุณชวนเมื่อวาน คือผมกำลังจะบอกว่าหลายคน นี่มีนักวิเคราะห์มากระซิบนะ โอ้โห ตั้งแต่กรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าเป็นจริงนะ เหตุการณ์กรณีที่ไทยสร้างไทยยกพรรคไปโหวตให้คุณแพทองธารใครเจ็บที่สุด
คุณหญิงสุดารัตน์
เกยุราพันธ์
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
และถ้าพลังประชารัฐเป็นไปอย่างที่คาดการณ์ใครเจ็บที่สุด
พลเอกประวิตรค่ะ
และถ้ากรณีประชาธิปัตย์เกิดร่วมรัฐบาลใครเจ็บที่สุด
ก็ต้องเป็นกลุ่มคุณชวนเนี่ย
ไหนฟังเสียงคุณชวนเมื่อวานสิ
ค่ะ
ขณะนี้การร่วมรัฐบาลยังไม่มี มันมีแต่ข่าวที่น้องๆสื่อไป พูดกันว่า พรรคที่เป็นเหมือนอะไรพรรคที่รอจะเสียบ ไอ้นี่ก็ต้องเรียนว่าคนที่หนุนประชาธิปัตย์เนี่ยเขาก็เสียใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นขอให้แยกนะระหว่างพฤติกรรมคนบางคนกับพฤติกรรมของพรรคโดยส่วนรวม
ท่านคะ
แต่มติพรรคออกมาอย่างไรก็ไปอย่างนั้นครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
ในถ้าเกิดว่าจะต้องร่วมรัฐบาลนี่มันควรจะมีเงื่อนไขอะไรไหมคะถ้าท่านในมุมของท่านเหมือนตอนสมัยท่านจุรินทร์มันก็ยังมีเงื่อนไข
ไม่ ผมไม่ได้เป็นเลขาพรรคผมไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรค
ใช่แต่ในมุมของท่านที่ผ่านประสบการณ์มานาน
ผมพูดไม่ได้หรอกครับไม่มี ผมไม่มีมุมอะไร นอกจากผมโดยส่วนตัวผมไม่ร่วม
นี่คือถ้าลงมติโดยส่วนตัวท่านก็ไม่ร่วม
ค่ะ
แต่ท่านก็บอกเนี่ย
ว่าไม่ขัดกับมติพรรคมติพรรคว่าอย่างไรก็ว่าอย่างนั้นท่านบอกอย่างนี้ค่ะ แล้วจริงๆคุณชวนก็พูดด้วยนะคะว่า จริงๆมองว่าถ้าเป็นฝ่ายค้านก็ต้องทำหน้าที่ของฝ่ายค้านจริงๆถ้าเป็นฝ่ายค้านแล้วลังเลใจเวลามีมติอะไรก็ไม่กล้าตัดสินใจเพราะกลัวเขาจะโกรธกลัวเขาจะไม่ให้ร่วมรัฐบาล
คุณชวนว่าใคร
<laughs> แล้วก็รอเป็นเหมือนอะไหล่ที่รอเสียบ คุณชวนบอกเราไม่ใช่อะไหล่ที่ไปรอเสียบ
เดี๋ยวรอดูเถอะท่านผู้ชมว่าผลจะเป็นยังไงผมก็ยังไม่เชื่อหรอกใครจะบอกอะไรตอนนี้